สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่อง Aoxay ซึ่งว่ามื้อนี้ Aoxay สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหลังจากที่ Aoxay ได้ย้ายปลาดุกเนาะ อาทิตย์แล้วออกจากหนองน้อยตัวนี้เนาะ หนองน้อยหลังบ้านหน้าคอกไก่เนาะ อันนี้ Aoxay ได้เอาปลานิลเอาหอย มาปล่อยนี่พี่น้องกุ้งแหน่ปลานิลแหน่ ให้มันอันนั้น นี่พี่น้องหอยกำลัง นี่หอยน้อยเกิดมาแล้ว Aoxay เอาหอยมาใส่เดี๋ยวผักอันน่ะบีเอียนเนาะ มาใส่เพื่อให้กุ้งให้หอยมาวางไข่อันนั้นอันนี้ เดี๋ยวนี้ปล่อยปลานิลไปเนาะ อยู่นี่สิมีปลานิลประมาณเท่าใดบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเสี่ยวเอาให้เนาะ เสี่ยวมีหนองปลาแล้วมันมีปลานิลน้อย เขาเจ้าตักให้ Aoxay เอามาปล่อยบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่หอยใหญ่หอยตัวนั้น พี่น้อง หอยเชอรี่เนาะ อันปลานิลก็กำลังออกหัวมากินอาหารอยู่ ชิบชับชิบชับ มีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำหลาย Aoxay ปล่อยน้ำเข้ามื้อเช้า น้ำหลายแล้วเด้อบ่เห็นเพิ่น ปกติเพิ่นออกมากินอาหารแถวนี้นี่ จับจับจับ แมวนี่ก็นำไปนำมา มีปลานิลแหน่ Aoxay ไปซื้อปลากินหญ้ามาใส่ มื้อนั้น20ปลายโต20ปลายโตแต่ว่า ปลาดุกเอาออกบ่เบิดจักมันดีอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ มาปล่อยแล้วมันออกมา เอาอาหารมาเกลือปลาน้อย ผลสุดท้ายมันมากินปลากินหญ้า เบิดไปยังเหลือประมาณ10กว่าโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นรักเพิ่นย้านเนี่ยพี่น้อง ออกหัวมามากินอาหารนี่ก็ลิบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บหายไปเลยเนาะ นี่อยู่ทั้งเทิงนี่มันสิมีมะเขือนี่พี่น้องนี่ได้กินแล้วมะเขือหลายสุดละ มะเขือหำหมาแน่นี่ เพชรมะเผ็ดอินโดนีเซียเนาะ หน่วยมันม่นนะพี่น้องนี่ หน่วยมันม่นนี่ นี่มะเผ็ดอินโดนีเซียนี่หน่วยมันม่นนี่ เขือยาวก็สิมี นี่มะเขือหำหมาเนาะ มีมะฮุงอยู่นี่นะ ถือว่า นี่อยู่ตามแคมนี่เอาใส่ก็สิเอาขี้ควายเนาะ ขี้งัวมาใส่เอาหญ้าโปกไว้ เพื่อให้แมลงยังมาขี่ใส่ มันสิเกิดเป็นหนอนเนี่ยให้ปลานิ่นนี่กิน เนาะ แมว <laughs> แมวน้ำหวาน นำไปนำมา น้ำหวานก็ เบิ่งเฮาสิ พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนั้นก็มีกบบักฮุงเป็นหมากแล้วเด้ น้องเอ้ยนี่ผักบุ้ง ตอนเอาออก อันนั้นใหม่ๆเอาปลาดุกออกใหม่ๆเอาใส่หาก็เสียบ เดี๋ยวนี้นี่ปรุงมาแล้วได้กินหลายเทื่อแล้วผักบุ้งผัก บักเผ็ด บัวละพาเนาะกินกับ ตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วนี่พี่น้องเอ้ย นี่หอย ตัวนี้น้ำหยดก็สิ ต่อมาจากอุ้งปลาดุกเนาะ หลังจากอุ้งปลาดุกน้ำมันล้นแล้ว มันสิไหลลงมาหนอง ปลานิ่นนี่ให้มันย่อยปอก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 นี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งคอยจอบเบิ่งปลาเนาะ บักเพชรอินโดนีเซียนี่พี่น้องได้หลาย เป็นหมากเต็มเบิดเลย กินเนี่ยมันสิหอม แบบสมุนไพรนะ <coughs> ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ปรุงปลาดุกที่เอาใส่ย้ายไปมื้อนั้นเนาะ นี่ทั้งขางก็สิมี ทั้งเทิงนี่มีหอมเปรย์ นี่ปลูกไว้เนาะมักเด่นแหน่ผักบง ตอนนี้ก็สิมีผักบัว นี่น้องหน่อยๆกลางคืนกุ้งสิมาอยู่นี่เบิดพี่น้องมาอยู่น้ำตื้นนี่ ปลานิ่นปลาหยังเพิ่นก็สิอยู่หั่น แต่เดี๋ยวนี้เฮามาถ่ายจังนี่เพิ่น บ่ออกมา สิพาไปเบิ่ง ปลาดุก เอาใส่ นี่น้ำก็หลายพี่น้อง ใส่พื้นที่ หลังรกไก่เนาะ ให้มีประโยชน์ เลี้ยงปลาดุกไปนำตัวนี้ น้ำตัวนี้เวลาฝนตกเติมน้ำเข้าไปมันสิล้นออกเมื่อท่อตัวนั้นแล้วก็ย่อยไป ใส่ หนองปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ เอาผักอันนั้นมาใส่ให้เพิ่นดิน จอบไปซ้ำ มาเด้อมาเด้อ เพิ่นหน้าบ้านเห็นปลาพี่น้อง ปลาออกหัวอยู่เพิ่นนี่ ปลาออกหัวอยู่เพิ่น เพิ่นไปเบิ่งปลา จอบไปแล้ว <laughs> จอบไปแล้วพี่น้อง เห็นปลานี่เพิ่นเห็นปลา ทางเทิงนี่สิเป็นบักบวบพี่น้องเอ้ยบักบวบขึ้นไปหากกบักสีดาเนาะ บักบวบบักถั่วยาวนะ ได้กินอยู่ตัวนั้นก็ กกหมากลิ้นไหม้พี่น้องเอ้ย กินดอกแน่กินหมากแน่ ตัวนั้นก้นต้นถั่วพู ถั่วปงหั่นถั่วพูพี่น้องเป็นแล้วเด้ ได้กินแล้วอยู่บนหนองกบหั่น แต่เฮาอยู่มิดๆนี่น้ำใสๆนี่สิเห็นโตเพิ่นเนาะ ปลานิล สิขึ้นมาตามนี่เนาะสิมากินอาหารนี่แต่ว่าเฮาปากอยู่แนวแมวไปจอบอยู่ เพิ่นบ่ขึ้นมาเลยนี่พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำบาดาลเนาะนี่เอาใส่กับถังบาดาลแล้วก็ปม ขึ้นมา ปมมาใส่ พี่น้องบางโตก็เห็นอยู่แต่ว่ามีหลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นบ่ขึ้น แต่ว่าเพิ่นยังระแวงอยู่เลย น้ำขุ่นแน่ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเอาใส่เกลือไปแล้วเนาะ เกลือแล้วเพิ่นสิบ่ออกมา เห็นแต่หอยนี่หอยเชอรี่นี่พี่น้องโอ้แพร่หลายเลยเดี๋ยวนี้ นี่ หอยเชอรี่ อยู่ตามแต่ละเจนะใส่ก็เอาขี้งัวใส่เนาะเอาหญ้าปก เพื่อให้ปลานิลเพิ่นมาลุดกินขี้งัว กินขี้งัวแน่ นี่สิยาวมือเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย คลองเป็นคลองไป น้ำหวานไปเฝ้าซะหั่น ฮะ น้ำหวานไปเฝ้าปลาเนาะ นี่เป็นผักหอม ตามโพนตัวนี้เนาะ นี่สิมีมะเขือ มีกกไผ่เลี้ยงอ่องเนาะอันอยู่หั่นเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นสิลักออกมาเลย เฮาบ่นจังนี้เพิ่นบ่อยากออกมาปานใด นี่พี่ผัก ข้าวทองตามแคมนี่เนาะมีผักบง ได้กินไปนำเนาะ ใส่น้ำน้องนี่แหละขี้ปลานี่พด เฮ็ดจั่งนี้ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ยามแลงยามเช้า ได้เห็นผลผลิต มีความสุขเนาะ ได้เห็นบักฮุ่งบักเผ็ด จักหน่อยบักบวบออกมานี่ก็ มีความสุขแล้วก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วแล้วก็มันก็มีความสุขเลย เวลาเห็นปลาบ่เห็นอันนั้นนี่กุ้งพี่น้องก็ยังเห็น เผ็ดมะเขือบ่ได้ออกตลาดเนาะ มื้อหน้าก็สิมีปลากิน ขนาดเนื้อที่น้อยๆนี่เลี้ยงปลาก็ได้พี่น้องเขาแนมีน้ำสำคัญเนี่ยต้องแม่นน้ำเป็นปัจจัยเนาะ น้ำนี่เป็นปัจจัยหลักให้เฮ็ดเกษตรบ่ว่าจะเฮ็ดน้อยจะเฮ็ดใหญ่เนาะ เฮ็ดน้อยก็ได้กินนี่ เฮ็ดน้อยก็ได้คือกัน ขอแต่เพียงเรารู้มันขยันบ่ขี้คร้านเนาะ เลี้ยงไว้ยามมันฉุกเฉิน คือสมัยช่วงโควิดหั้นพี่น้องเอ้ย ช่วงโควิดไปตลาดก็บ่ได้ไปไสก็บ่ได้ไปซื้อไผก็บ่ขาย เรามีของเราเองเราก็ได้กิน ถ้าติดตามผลงานต่อไปว่า Aoxay สิเฮ็ดหยังเนาะ นี่ปลานี่พี่น้อง เห็นบ่แวบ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 ถอยละถอยแล้วพูนไปออกหัวอยู่พุ่นนี่พี่น้อง ออกหัวอยู่พุ่นหลายๆจิบจับจิบจับจิบจับอยู่พุ่นนี่ ถ้าเราบ่นั่นบ่บนนี่เพิ่นสิออกมาหลายเลย ทีนี้ก็เริ่มออกมาแล้วยิบยับยับอยู่เห็นบ่พี่น้องน้ำขุ่นเนาะบ่ใสมันสิบ่เห็นดีปานใดมาเบิ่งบ่อน Aoxay สิเฮ็ดโครงการต่อไปเนาะ นี่ก็ให้มาเบิ่งว่า Aoxay เริ่มปล่อยมาได้4วันเนาะ4วัน5วัน ติดตามผลงาน Aoxay สิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ นี่โครงการต่อไป Aoxay สิกำลังม้างรกไก่ออกมาเบิดแล้วเนาะ ม้างคอกเป็ดคอกไก่ออกมาบ่อนหั้น แต่กี้มีคอกไก่อยู่ สิเฮ็ดเป็นคอกไก่ แล้วเฮ็ดเป็นหนอง อาจจะเลี้ยงปลาดุก หรือว่าปลานิลเนาะ เฮ็ดหนองทางกลาง แล้วก็ Aoxay สิเฮ็ดคอกไก่ใส่เทิง ตบแต่งเนาะ อันนี้เฮ็ดฮั้วงามๆก่อน ม้างออก ได้เฮ็ดแล้วก็สบายใจนี่พี่น้อง มีความสุขไปนำ มีอยู่มีกินไปนำ บักเผ็ดอินโดนีเซียพี่น้อง อันนี้ก็บักเขือฮำมาเนาะ เป็นหลายอยู่พี่น้อง เป็นอยู่ พอได้กินเด้ ป่น นี่อยู่ลุ่มนี่ก็มีนี่เนาะ อยู่ลุ่มนี่กำลังเป็น บักฮุ่งนี่เป็นหลอกเลยได้พี่น้องเอ้ย จ่อหลอกแล้วบักฮุ่ง น้อยพอเพียง นี่ข้างหมากบวบพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปกกบักสีดาพุ้น ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ Aoxay เนาะ เป็นกำลังใจสิมาถ่ายอัปเดตหนองน้อยๆให้เบิ่งต่อไปเนาะ หนองน้อยๆแต่ล้นไปด้วยความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตาม บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ Aoxay สิมาอัปเดตหนองปลานิลน้อย หนองพอเพียง ให้เบิ่งต่อไปเนาะ ขอบใจเด้อที่มารับชมช่อง Aoxay.